ยอดทอง Channel
ก็มาอยู่ที่ซุ้ม น้องแสนคูณ มา เรามาบุกซุ้มน้องแสนคูณครับวันนี้ เออ มาบุกซุ้มน้องแสนคูณครับ โอ้โตทันพี่ยอดทองแล้วครับ สูงจะเท่ากันแล้ว แสนคูณตัวแสบแสบสมชื่อเราอะ มา เนี่ย เอา สนทนากันหน่อยสิ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ายอดทองจะชอบผู้ชายครับ ถอยถอยถอย สูงบนกอดเร็วสูงสูงกอดดิ กอดเร็วสูงบนสูง สูง สูงกอดดิกอดดิ กอดดิ สูงกอด สูงไว้ เออสูงดิเออสูง อ๋อมามามา มา สูงบนสูง สูง อย่าอย่า อย่าสยบครับผม มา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  ได้ข่าวว่างัดเก่งนะครับวันนี้เราจะมา วันนี้เราจะมา ทวงท่าลิขสิทธิ์เรานะครับ อ่าเราเล่นนะครับขำๆกันนะครับ นี่ต้นฉบับมา ต้นฉบับมาหาหากับตัวเองเลยครับผม เนี่ยครับ cover ท่าเต้นพี่เหรอน้อง ครับต้นฉบับมาเองครับผมวันนี้ มามา ว่าจะมา ประชันนะครับรอช่วงบ่ายๆนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขายังไปไถนานะครับ ช่วงนี้ ควานแสนคูณยังไปไถนา ต้องรอบ่ายๆนะครับ เราก็จะไปหาน้องรัชตะกัน บ่ายๆเราจะตะเวน ทั่วศูนย์คนนะครับ มามามา มายอดมา ถอยถอย ถอยเร็ว ถอยไปถอยถอย เอา
แม่ก็เฟื่อยย้อยกันเลย โอ้ยอด โอ้ยอดยอด ยอดยอด
ถอยลูกถอยถอยถอย ถอยมา ถอยเร็ว
ยอด
ถอยมาถอยถอย มาเบนมา มาเอา มา
เราหุ่นคลังไว้หน่อย วิทยาการ มาดูคลังหน่อย เออโอ้ย โอ้ย เออดูนะคลังไว้ เรียงมึงไหม
เย่เตียงมาดอก
เออ
เตียงมาเตียงขยาล
กูนำไปทำราชการเมย์แล้วอาจจะ
ก็ได้
เมื่อเมย์เขาราชการเมย์แล้วไป แต่อาเจนบีอาเจนบีนอต
ครับผม นี่ก็เป็นที่กำไรนะครับ อืมอืมหันหลังไม่ได้เลย ห้าวแล้วเราอ่ะ หาห้าวเหรอ อย่าทำหน้าทำตานะครับ
งวย ดีงวย แล้ว แกโดนไปซื้อออก
ห้าวแล้วเราอ่ะ
เบื่อดงไปดงแล้วจื้อ
ฮะ
ตาโค
ก็เหรอ
เนี่ยออกไปดงกว่าดงไหนแล้ว
ก็เหรอ
อืมอีนางงามพูดนกแก
ฮะ
เนี่ย นกแก
ก็ได้วานแกมามามา
เนี่ย
มา
วันสองละ
เบนมุน โอ้
มาเลย โอ้ยอด อายอด ถอยเลยถอยเลยไม่ต้องอยู่เก็บไปเด้อ ถอยเลย เอออย่านิ่งได้บัวไหน
ครับ พี่กำไร
ถอย โอ้ยอด โอ้ยอดปล่อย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 เกม ต้นโพดเลย รอเอาเลย ตาคอเนี่ยไม่ ตะเกียบเราแน่กระตัดคอห่าง
ครับ นี้ มีชื่อว่าอะไรครับผม ท่านท่านมีชื่อว่าอะไรครับ พี่ทองดีฟันขาวนะครับ
เออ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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมา มาเลย มาเลย
อย่าเผลอครับอย่าเผลอ
มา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  มา
ถอยยอดถอย
มาเลยกำไรมา
ถอยมายอดมามามา
มา มาจู
ดื้อจริงๆเลย
อะไรโน่นอะไรกำไรด้วยเนี่ยโอ้ โอ้ยอด กลาเสียคือพวกหนอกพวกมันโนดู
มันก่อนกอยกะไหล
ฮะ
มันก่อนกอยกะไหลถอย ถอย เอา แสนคูณ
อะไรยังไหมโอ้ยอ
ครับเขาจะจำกันได้ไหมครับผม
โอ้ยอ เออมา
เมื่อก่อนหยอก
มา
หยอกกันทุกวันนะครับ
มา
นี่ครับ
มานี่มามามาเร็วมา มาลูกผมยังไม่ลอง
นี่จะเป็นผู้ชายทรงโจรนะครับแต่ปล้นจริงครับผม
โอ้ยอเจ้าหนู
โอ้โหหยอกกันครับ ดูครับเขาจำกันได้ครับ
โอ้ยอดู นี่ครับผมก่อนครับผมครับแล้วครับ มาเฮ้ย
<laughs>
โอ้ย มา แล้วจะเพื่ออายุหลักยอมมึนทำไงแล้วแล้วแล้ว มา มามาอายอดอ่ะเฟิร์นข้างนอกกูเนี่ยบอลนะจู
มามามา
อยู่ไหน
มา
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 โอ้ยอดู เจ้าหน่อยเด้อเจ้าหน่อย โอ้ตี ตีสองอ่ะ ตีสองตื่น อันนั้นนั่นนั่นนั่นโอ้ยนั่นนั่นนั่นฮู ไม่เจสันนะคุณ
สัตว์ดามูล
นี่เนาะสปอยสปอย มาอีปานาจีสัตดิบุเน
อะไร
แกเดือดครั้ง ยิง ไงคิดจะสักก็สักมามือกันนี่เรายิงเค โอ้ยน้องไปเลยโอ้ยอโอ้ยอเสียงเสียงไหนเลยเสียงหน่อย มาแล้วแล้ว ดูแน่ไม่รู้ไหม อ่ะมาเนี่ยกูลงว่าเราเวียกูเพียงจ้ะ
ไอ้เจื้องไงเห็นไหมระวังเหรอ
จึง ไปนึก
เจื้องเรื่อยเลยดอก
เออไอ้เจียงโฟกินมาตัดจุลุกหลักกันอุ้ยยังทำอยู่
เจ็บเพราะนะ
โอ้ชัดยา
เสียงได้
นี่มาเจียงเพื่อไอ้จุลุกหลัก เกือบเกือบไปกันวันขึ้นจุลุกจุกแล้วก็อาเจงกัน
เฮ้ย
นัวนัวไปกันนะพูดพูดพอดีเลย
ฮะ
นัวไปกันดังตัวอาเจงกันขึ้นยังซ้ำปืนเรืออาจอดดี
ครับ
โอ้ยอด
ทำอะไรนะเรา
โอ้ยอ
นี่นี่ยังผู้เยาว์อยู่นะไม่กำไร
ด โอ้ยอดอันนั้นอันนั้นอัน
จะทำแบบนี้สิ
โอ้ยอดดู
หนูยังเด็กอยู่นะไม่กำไร
โอ้ยอด กระตอนเราเพิ่มบวยว่าคืนเลยเนาะ เพิ่มเพิ่มบวยว่าคืน โอ้ยอด
น่าน่าซอจะเกือกไว้ดอก
ก็ได้
นี่ฮะ
เออวะ
อือ ครับผมเราก็ จะไปต่อนะครับ หากท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับผม